เราอยู่ที่ซอยเขาเรียกอะไร ซอยอารี ซอย 2 นะครับ นี่ครับร้านราเมงที่ว่าอยู่นี่นะฮะนี่ฮะร้านนี่ที่นะครับนี่ได้เขาได้แกร็บสามอัพนะแสดงว่าใช้ได้อร่อย ชื่อร้านครับชื่อร้าน <coughs> นี่ครับ KOKUGURA Ramen เขาบอกว่าเป็นลูกชายเชฟนี่เป็นลูกชายเชพป้อมนะยืนยืนยันว่าใช่ ร้านเขาเปิด 11โมงครึ่งนะครับ นี่เพิ่ง นี่เพิ่ง7โมง16 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราได้กินแน่นอนครับวันนี้ วันนี้ได้กินแน่นอนนี่มาแล้วแขกคนแรกครับ นี่มาจากเชียงใหม่นะคนนี้มาจากเชียงใหม่ อือหือนะฮะอืมนะอะไรอร่อยที่สุดน้องแนะนำหน่อยน้องแนะนำอะไรเฮ้ยคุณดูก่อนนะ คุณจะสั่งอันไหน คุณกดผิดเนี่ยเขาก็ไม่คืนเงินด้วย
เลอะชิบหายเลย
เออ
ใช่ค่ะอันนี้ดูก่อนได้ค่ะเพราะตัวแต่ละตัวไม่เหมือน
เขาชอบที่เป็นน้ำน้ำน้ำต้มหมูเข้มข้นต้องตัวไหน
เข้มข้น มันจะมีหมูสองแบบ มันจะเป็นหมูกระดูกหมูธรรมดากับกระดูกหมูซีฟู้ดค่ะ อันนี้จะเข้มไปเลย
อืม
แต่เข้มที่สุดจะเป็นซีเคมินค่ะ
อันนี้มีเผ็ดนะ อันนี้เขาบอกต้องต้องเป็นเชี่ยวชาญแล้วนะ
เอ้ยเออเออเออเอาเนี่ยเอาตรงกระสือเนี่ย
แล้วไอ้หมี่เย็นคืออันไหนคะ
แล้วไงไปไหนล่ะ
ตัวนี้ค่ะโซเมนเย็นตัวนี้จะเป็นตัวเผ็ดค่ะ
อ่า อ่าผมผม ตัวของอันนี้
คาราชิมิโซะ
แล้วแล้วแล้วดูคำสั่งที่ซื้อเรื่องเรื่องไหน
อ่ะคุณคุณทำแนะนำเขาหน่อย แนะนำเขาหน่อย
พอไปซื้อเออ
อันนี้เลือกได้ค่ะ มีประเภทให้เลือก
อ๋อเหรอ
แล้วก็ถ้าเกิดเลือกประเภทแล้วก็จะมี
เออ
option ให้ค่ะ
อ๋อผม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 ไม่เอาอ่ะผมอยากเอาตรงกระสืออ่ะ
ตัวทงคสึตัวเรียวทงใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยค่ะ
อืม
อ่า แล้วคุณจะใส่อะไรก็ว่าไป เออ
อ่ะก็จะมี option แต่ละตัว
แต่น้องอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ่นแน่เปิ่นแน่ ไม่ต้องห่วงคนนี้มาจากเชียงใหม่
เอาเครื่องเนี่ย
เออจะ
ครบเครื่องอะค่ะ มันจะมีชาชูสามชั้นอกไก่สันคอ
ดูราคา
ไม่
แล้ว
ก่อนนะ
เอาไม่เอาไก่
ก็ไข่
ดูราคาก่อนนะ ไม่ใช่สามสี่บาทนะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ
แต่เพราะเพราะเขาบอกมีไก่เราเราเลยไม่เอา
ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยรู้เรื่อง มาจากเชียงใหม่ ผมบอกให้มากินบะหมี่เกี๊ยว
นี่เอานี่
ชัยสี่นะ
อันนี้นี่นี่
อันนี้จะเป็นใส่เครื่องฟองแล้วก็มีสามชั้นนะคะ
เออ
อันนี้เลือกความเค็ม
ไม่ใช่ยี่สิบหกบาทนะสองร้อยหกสิบหกบาทนะ
ก็ระดับความเค็มจากความเส้นได้
เออปกติ เส้นเพียงเส้นนิ่ม
เพราะว่ามันบวกค่าแวตไปสิบเปอร์เซ็นต์
เส้นชอบแบบไหนปกติหรือแข็งหรือนิ่มแนะนำอะไรคะ
แนะนำเป็นปกติก่อนค่ะ เพราะว่าชอบทานแบบไหนเวลา
ต่อไปของผมต่อไปของผมอันนี้
หมดแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าแล้ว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 ไงแล้วแล้วแล้วผมต้องทำอะไร
กดให้หน่อยกดให้หน่อย เพิ่มสินค้า
เพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ
ผมเป็นคนพามาคุณต้องเลี้ยงผม
ได้ได้ได้อันนี้นะ
นี่นี่นี่โซเมนเย็น
โซเป็นเย็นเลื่อนไปได้เลยค่ะ สไลด์ไปตรงที่โคราเมนค่ะ ตัว
เนี่ยเหรอ
โคลาเมงครับ
ใช่ค่ะ ตัวข้างบนตัว
อันนี้ นี่
น่าเหมือนกันเอาตรงไหนที่บอกไม่เผ็ดนะ
อ่ามันไม่เผ็ดอยู่แล้วค่ะ
อันนี้
โอเค
มีแค่ตัวเดียวที่เผ็ดคือคารามิโซะ
นะอันนี้นะ
นี่นะฮะ
ค่ะ อันนี้จะไม่เผ็ดอยู่แล้วมีแค่ตัวเดียว
โอเคเอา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 
เอามีเส้นปกตินะ
ตาปกติ
เอาเพิ่มได้เลย
โอ้โหสั่ง
แล้วน้ำอ่ะน้ำพี่ยังไม่ได้เอาเลย
เดี๋ยวที่คุณกดก่อนนะ
น้ำ กดได้เลยค่ะ กดเพิ่มสินค้าได้เลย
แล้วก็เพิ่มสินค้าน้ำ
ก็สามารถสั่งได้เลย
มีอะไรน้ำมีอะไรกิน เบียร์หรือก็มีนะ
ซอสพริกอยู่มันเหมือนมีค่ะ
ไม่เอาไม่เอาเยอะ
เบียร์หรือก็มี
โซเวลาใส่
เบียร์หรือก็มี
เอาเอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไรฉันฉันสั่งฉันไปแล้ว
เออ เธอสั่งอะไร
ฉันสั่งน้ำแร่
เออเอาเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ใช่เลย
เฮ้ยน้ำแร่เดี๋ยวกินด้วยกันได้ไหม
ได้ค่ะมีแก้วแยก
เออเออ แก้วอยากให้เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มดีเผื่ออยากคึกคักจะกินเบียร์หรือเบียร์หรือใช่ไหม
เอ อโอเคโอเคโอเค จบแล้ว
จบแล้วก็เดินออกมาไหว้ไหว้ก่อนจบแล้วไหว้ก่อน
กดสั่งได้เลยค่ะ
ฮะเฮ้ย
นะ
ไหว้
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมึงดูกับสั่งเลยกูไม่ไม่ต้องดูอ่ะ
อ่า อันนี้ได้เลยค่ะ กดอันนี้เดี๋ยวถ้ากดหน้าหลักเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะลบออกหมด
อ่ะ
อ่ะ
เลยต้องสั่งใหม่
เอาเอาการ์ดแตะ
แล้วไง
การ์ด
เช็คเช็ครายการก่อนค่ะว่าถูกแล้ว
เออ
มีสามอย่าง น้ำแร่เรียวทูใส่ไข่นะคะ
ใช่
แล้วก็โซเมนเย็นใส่ไข่
ใช่ เออ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
โคคุกุระค่ะ
โคคุระ
ชำระเป็นสแกน QR หรือว่าบัตรเครดิต
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตนะคะ
บัตรเครดิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังดูว่าสแกนดีไหมสแกน
บัตรตกลงคุณผู้ชายแกเลือกสแกน
ทำไมมันทำเงียบ
พอสแกนเราต้องไปไม่ไปรบกวนเรื่องส่วนบุคคลเขานะครับ เราต้องยุติการถ่ายทำณบัดนี้ครับผมมีเราแวะกลับมาทำทานเล่นนะเป็นทาโกะ
แล้วแล้วแล้วไงอ่ะ
อันนี้ก็กดเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ
วาซาบิ พี่พี่เรามากินบะหมี่เกือบพันแล้วนะ
สั่งไหม
นั่งมา
ช่างแม่งกูอยากกินเนี่ย
อืม นี่อะไรกะโอ้โหคุณกินปลาหมึกสักสองอย่างเลยเหรอ
ปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้
ดองโชยุค่ะ
เออเออเอาบัตรแล้วแล้วแล้วพอแล้วมาทำไงอ่ะ
อ่า
พอแล้วก็ดูที่คำสั่งซื้อเหมือนเดิมค่ะชำระเงิน
โอ้โหทั้งหมด ทั้งหมดเก้าร้อยกว่าบาท
ก็ QR
เออ
โอ้เห็นไหมครับ
ทำไงวะ
วูบเดียวอะเกือบพันแล้วครับ มาแล้วครับ นี่เราสั่งอะไรนะนี่ว่าปลาหมึกวาซาบิใช่ไหม
อืมฉันจะนี่อ่ะ
แล้วก็หมึกดองนะนี่นะครับ ต้องทาเก๊กฮวยครับ ต้องทาเก๊กฮวยอ่าถึงจะอร่อย ระหว่างรอครับ ระหว่างรอ
ระวังรอเมาได้
ระหว่างรออืมเดี๋ยวมึงไม่ต้องไปแล้วหมอเหมอเนี่ย
ไม่ต้อง
อาหารและเครื่องดื่มที่เครื่องได้เลยค่ะ อาหารและเครื่องดื่มที่เครื่องได้เลย
ต้องต้องชิมอันนี้อร่อยมาก นี่ก็ใช้ได้เยี่ยม อะไรเย็นนะ
โซเมนเย็นยูสุค่ะ
โซโซเมนเย็น แนะนำหน่อยเขาทานยังไงเอ่ยทานใส่ปากเลย อืม
ทานทานแล้วแต่ลูกค้าทานเลยครับ
เหรอ
อันนี้ไม่ได้มีบังคับ
ไม่มีไม่มีสูตรนะตามใจชอบเลยนะคือกูชอบมีเย็นไง
เหรอ
เฮ้ยผมผมผมชอบพูดกูไม่ได้ไม่เพราะอืมแม่กินน้ำแก้ควยเปลี่ยนนิสัยอ่า
กินนิดเดียวเอง
อ๋อ น่ากินจังเลยอ่ะโอ้โหนี่นี่ไก่หรือเปล่าฮะทีนี้
ใช่ครับผมจะเป็นอกไก่ครับผม
อกไก่ด้วย อือหือเอาละทิ้งภาพอย่างนี้นะครับโอ้โห
เอ่อเป็นราเมง
เป็นราเมงเป็นเป็นท็อปปิ้งเป็นอะไรอย่างนั้น
อืมเป็นไม่ไม่เป็นราเมงไก่เลยมีไหม
ไก่ก็จะ
ระวังนะไขวาง
จริงๆมันก็มีทุกเมนูครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลือก
ระวังนะระวังนะ นิ่งๆนะโอ้โหน่ากินเลยสีใช่ไหมสีใช่ไหม
สีเนี่ยใช่แต่ว่า
รสชาติเป็นไงชิมก่อน
ลองรสชาติ
ชิมก่อนมันพอไหมครับคลุกหน่อยคลุกหน่อยเป็นไงครับ เหมือนชายสี่หมีเกี๊ยวไหมครับ
ไม่เหมือนเลย
<laughs> ลึกซึ้งไหม
อืม
นี่มันก็เชฟเขาฟังอยู่นะเขารอฟังอยู่นะอร่อยเปล่า
มันเอ่ออันนี้น้องใช้มันหมูต้มเอ่อมันว่าส่วนนุ่มแล้วก็หั่นใส่ลงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่อันนี้ผมวิธีการทำเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ครัวกลางมาจากครัวกลาง
ไม่เพราะว่าเอ่อที่ที่ว่าเนี่ยคือเขาใช้มันหมูต้มแล้วก็
อันนี้เป็นกระดูก
ใส่ลงไปเลย
ไม่เป็น
ไม่ฮะเป็นมันตัวมันหมูเลยคือน้ำต้มกระดูกแล้วอะนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อเขาจะมันหมูต้มได้เละไปเลยนะแต่แล้วก็ใส่ไอ้ไอ้กระชอนขยำให้มันแตกปากเลยอยู่แต่ว่าเอ่อคนไทยปรากฏว่าร้านญี่ปุ่นอ่ะไอ้ราเมนเทอะฮะอ่าของคนญี่ปุ่นเองกินอย่างนั้นเขาเคยนะแต่ว่าเขามาพอมาทานบ้านเราแล้วเนี่ย
โอ้โหมีรส อยู่สุดอะใช้ได้อันนี้ผมชอบ
เขาต้องเปลี่ยนสูตรนะ
นี่ครับผลงาน เป็นไงครับสรุปสรุปหน่อย
ดี
ดี
สั้นๆดี
เส้น
แล้วเส้น เส้นโอเคนะ
เหรอ
เออไม่แข็งไปน้ำซุป
แล้วน้ำซุปน้ำซุปอยากที่อยากอย่างที่อยากหาอยู่ป่ะ ที่ใฝ่หาอยู่ป่ะ
คล้ายเพราะว่าที่อยากที่อยากได้อะไม่มีแล้วไม่ทำแล้วเมืองไทยเพราะขายคนไทยไม่ได้
อ่ะ เหรอ
อืม
ต้องเข้มกว่านี้หรืออ่อนกว่านี้
เออมันรสไปคนละแบบกัน
เหรอ
อืมเข้มเข้มไล่ๆกันแต่ว่ารสไปคนละแบบกัน
อ่าทางนี้ออกไปทางเค็ม
เอ
แล้วขอ่งคุณเป็นแบบไหน
อ ทั้งนี้มันจะใสกว่า
ใสกว่าอืมอย่างนี้ถ้าคุณต้มอีกสักหนึ่งน้ำก็น่าจะดี
ใสกว่า อืมไม่ไม่ช่วยอ่ะมันมันพอมันมันมันพอกล้อมแกล้มแต่มันมันยังไงก็ไม่ไม่เหมือนเพราะเครื่องไม่เหมือน
ไม่ช่วยมันอยู่ มันอยู่ที่ความเข้มข้น อยู่ที่ความเข้มข้นใช่ไหม
ใช่ความเข้มข้นอันนี้มันใสกว่า
มะเขือเทศบีจินดอง ชิมเลยชิมเลย
คนชอบกินมะเขือเทศ สุด
เรื่องของเรื่องเราชอบกินมะเขือเทศเขาเรียกอะไรนะ
เรียวทงคัตสึราเมน
เดี๋ยวผมรู้สึกราเมง
เรียว
นี่คือคนหัดกิน คนหัดกินนะ คนหัดกินต้องกินนี่ก่อนใช่ไหม
ครับ
อืมหนึ่งศูนย์หนึ่งอันหนึ่งศูนย์หนึ่งอืมแนะนำเขาเขาเติมอะไรบ้างไหมน้องครับเขาเติมอะไรไหม
เติมอะไรไหม
เออ อันนี้พวกนี้พริกไทยพริกป่น
อันนั้นแล้วแต่ความชอบ
น้ำส้มแล้วแต่เลย มาตามชอบเลย
ออกเค็ม
นี่เราเค็มปกติเนี่ยใช่ไหม
ส้ม
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนอือฮึอืมอืมเส้นดีมาก